สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อที่ หนึ่งจุดสี่ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้ายของบทที่หนึ่งนะคะนักเรียน การแก้โจทย์ปัญหาของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเนี่ย มันก็จะมีขั้นตอนแล้วก็วิธีการเนี่ย เหมือนกับการแก้โจทย์ ปัญหาสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะสำหรับขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหา มันก็จะมีดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง หนูจะต้องวิเคราะห์ว่าโจทย์กำหนดสิ่งใด และต้องการทราบอะไร ข้อที่สอง หนูจะต้องกำหนดตัวแปรแทนสิ่งที่โจทย์ต้องการ ข้อที่สาม อันนี้สำคัญเลยนะคะ หนูจะต้องเปลี่ยนประโยคภาษาให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ให้ได้ หลังจากนั้นข้อที่สี่ หนูก็มาแก้อสมการนะคะ และสุดท้ายเมื่อเราได้คำตอบของอสมการแล้ว เราจะต้องมาตรวจสอบคำตอบค่ะลูก ว่าคำตอบที่เราได้นั้นถูกต้องไหม ลองมาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ สามเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งบวกด้วยเก้ามีค่ามากกว่าสิบห้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ โจทย์บอกว่าจำนวนจำนวนหนึ่งก็หมายถึงตัวที่เราไม่ทราบค่า เพราะฉะนั้นค่ะลูก เราจะต้อง กำหนดตัวแปร ให้แทนสิ่งที่เราต้องการ เพราะนั้นนะคะ ข้อนี้เราก็กำหนดให้ ตัวแปรสักตัวแปรหนึ่งลูกที่หนูต้องการนะลูกนะ ให้ x แทน ให้ x แทน จำนวนจำนวนหนึ่ง หลังจากนั้นเมื่อเรากำหนดตัวแปร แทนสิ่งที่เราต้องการทราบค่าแล้ว เราก็มาดูว่า ประโยคภาษาที่โจทย์ให้มานั้น เราจะแปลงเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรนะคะ สามเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งก็หมายความว่า สาม จะต้องคูณอยู่กับ x นะคะ และบวกด้วย เก้า มีค่ามากกว่า สิบห้า เราก็ได้เป็นอสมการแล้วค่ะ สาม เอ็กซ์ บวก เก้า มากกว่า สิบห้า หลังจากนั้นหนูก็จะต้องแก้อสมการนี้นะคะ เราต้องการทราบค่า ตัวแปร x เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องกำจัดตัวเลขอื่นๆที่อยู่ ข้างเดียวกับ x ออกให้หมดนะคะ ในข้อนี้เราก็จะต้องกำจัดบวกเก้าก่อนนะลูก บวกเก้าเราจะย้ายข้าง บวกเก้าไปอีกข้างหนึ่ง เพราะฉะนั้นแม่เคยบอกแล้วว่าเราจะย้ายข้าง แล้วเครื่องหมายก็จะกลายเป็นเครื่องหมายตรงข้าม เพราะฉะนั้นบรรทัดต่อไปเราก็จะได้เป็น สาม เอ็กซ์ มากกว่า สิบห้า ลบ เก้า นะคะ บรรทัดก็บรรทัดต่อไปนะคะ ก็จะได้เป็น สาม เอ็กซ์ มากกว่า หก ค่ะ หลังจากนั้น หนูเห็นไหมลูกว่า x ยังมีเลขสามคูณอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกำจัดเลขสามออกไป ตอนนี้เลขสามคูณอยู่กับ x เราจะกำจัดสามไปอีกข้างหนึ่งก็จะไปในลักษณะของเครื่องหมายตรงข้าม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็น x มากกว่า หก ส่วน สาม ก็คือ หก หารด้วย สาม เพราะฉะนั้นก็จะได้ x มากกว่า สอง ค่ะลูก เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบของอสมการก็คือ x มากกว่า สอง นะคะ หลังจากนั้นพอเราได้คำตอบแล้ว เพื่อความแน่ใจเราก็เอาคำตอบที่ได้เนี่ยไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะลูก โดยที่ลองแทนค่าลงไปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอแบ่งพื้นที่นิดนึงอ่ะ ทีนี้เรามาดูนะลูก x มากกว่าสอง เรารู้แล้วคำตอบก็คือ x มากกว่าสอง เราก็สมมุติตัวเลขสักตัวหนึ่งค่ะที่มากกว่าสอง แล้วลองเอาไปแทนในสมการดูซิว่าสมการนั้นเป็นจริงไหม สมมุติว่าแม่ให้ x เป็นสักตัวหนึ่งนะลูก เป็น สองจุดหนึ่ง ได้ไหม ถ้า x เป็น สองจุดหนึ่ง ลองเอาไปแทนนะลูก สาม คูณกับ สองจุดหนึ่ง บวกด้วย เก้า จะมีค่ามากกว่า สิบห้า หรือไม่ ลองดูนะคะ สาม คูณด้วย สองจุดหนึ่ง บวกด้วย เก้า หนูคิดในใจเลยนะลูก ตรงนี้ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ สิบห้าจุดสาม มากกว่า สิบห้า เป็นจริงไหมลูก สิบห้าจุดสาม มากกว่า สิบห้า หรือว่าเรายังไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ เราลองแทนค่า x เท่ากับ สองจุดหนึ่ แล้วได้คำตอบมาเป็นจริง อยากจะลองแทนค่าอีกสักตัวได้ไหม ได้ค่ะ อ่ะ สมมุติว่าแม่แทนค่าง่ายๆนะคะ ให้ x เป็น สาม เลยค่ะ เป็นจำนวนเต็มเลย เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น สาม คูณ คูณอะไรลูก คูณ สาม บวกด้วย เก้า จะมากกว่า สิบห้า ไหม คิดในใจเลยนะคะ สามคูณสามเป็น เก้า เก้าบวกเก้าเป็น สิบแปด สิบแปด มากกว่า สิบห้า ซึ่งเป็นจริงนะคะ เราก็สรุปได้เลยว่าคำตอบของอสมการในข้อนี้ก็คือ x มากกว่า สอง นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาหนูจะสรุปตอบหนูก็ตอบว่าจำนวนจริง ทุกจำนวน จำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่า สอง ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวอย่างที่หนึ่ง